อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจคลิกที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ทีมรวมดาวแข้งไร้สังกัดมีใครบ้างส่อง สิบเอ็ด ตัวจริงที่ดีที่สุดจากแข้งหมดสัญญาพรีเมียร์ลีกซัมเมอร์นี้ มีนักเตะพรีเมียร์ลีกจำนวนมากที่กำลังจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้และทางทีมงานได้ลองจับเอาบรรดานักเตะเหล่านี้มารวมกันเป็นทีมเดียวดาวเตะพรีเมียร์ลีกจำนวนหนึ่งกำลังจะเป็นนักเตะไร้สังกัดหลังสัญญาของพวกเขาจะหมดลงในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้หลายคนกำลังจะกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์อย่างเช่นเนมันยามาติชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดล่าสุดได้ขยายสัญญาออกไปแต่นักเตะชั้นแนวหน้าที่เหลือมีแววว่าจะสามารถย้ายทีมได้อย่างอิสระทีมงานเลยขอเลือกผู้เล่น สิบเอ็ด ตัวจริงที่ดีที่สุดและกำลังจะหมดสัญญาในฤดูกาลนี้มารวมอยู่ในทีมเดียวกันโดยใช้ระบบ สี่ ห้า หนึ่ง ที่แพ็คมิดฟิลด์แน่น วิลลี่ กาบายโลจากเชลซี หนึ่งในผู้รักษาประตูที่มีประสบการณ์กำลังจะหมดสัญญาในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้ซึ่งนอกจากเขาแล้วยังมีโจฮาร์ทและมิเชลฟอร์มที่กำลังจะหมดสัญญาเช่นกันโดยมือกาวตัวเก๋าวัย สามสิบแปด ปีสถาปนาตัวเองกลายเป็นผู้รักษาประตูสำรองที่ไว้วางใจได้มากที่สุดในช่วงที่อยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้และตอนนี้กับเชลซี โดยเร็วๆนี้ก็ได้ลงเป็นตัวจริงแทนที่เกปาอาริซาบาลากาในเกมพรีเมียร์ลีก สี่ นัด นาธาเนียลคลายจากลิเวอร์พูลครั้งหนึ่งเขาเคยถูกยกให้เป็นแบ็คขวาที่ดีที่สุดในอังกฤษแต่ที่สุดแล้วก็กลายเป็นชายที่ถูกลืมของลิเวอร์พูลโดยปากหลังวัย ยี่สิบแปด รายนี้ต้องประสบปัญหาบาดเจ็บทำให้ไม่ค่อยได้ลงสนาม ฤดูกาลนี้ก็ยังยากลำบากเมื่อประสบปัญหาบาดเจ็บหัวเข่าในช่วงปรีซีซั่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ทำผลงานในตำแหน่งแบ็คขวาได้อย่างแข็งแกร่งแน่นอนว่าย่อมไม่มีพื้นที่ให้ใครและคาดว่าเจ้าตัวคงจะย้ายทีมในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้ เวสมอร์แกนจากเลสเตอร์ซิตี้ เขาเคยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกกับเลสเตอร์มาแล้วแต่ฤดูกาลนี้เจ้าตัวก็พบว่าต้องนั่งอยู่ข้างสนามเสียเป็นส่วนใหญ่หลังจากเห็นซากราโซยุนซูและจอห์นนี่อีแวนจับคู่กันได้อย่างยอดเยี่ยมในตำแหน่งปากหลังตัวกลางของจิ้งจอกสยามโดยมอร์แกนวัย สามสิบหก ปีอาจได้ข้อเสนอในตำแหน่งโค้ชที่ King Power Stadium แต่มีความเป็นไปได้ที่อาจจะรับข้อเสนอไปเล่นให้ที่อื่นแทน ยานแฟร์ตองเกนจากทอตแนมฮอสเปอร์ มีหลายๆสโมสรที่กำลังจับตาสถานการณ์ของแฟร์ตองเกนอย่างใกล้ชิดเพราะเซนเตอร์แบ็กชาวเบลเยียมรายนี้กลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ไว้วางใจได้มากที่สุดของทีมนับตั้งแต่ย้ายมาจากอาแจ็กเมื่อปี สองพันสิบสอง คาดว่าสเปอร์เองก็ต้องการขยายสัญญาออกไปหลังจากที่จับโทบี้อันเดอร์เวเรลต่อสัญญาไปเมื่อช่วงต้นฤดูกาลแต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่สามารถตกลงกับปากหลังวัย สามสิบสอง ปีได้ คริสเตียนฟุกจากเลสเตอร์ซิตี้ ฟุกย้ายจากทีมเลสเตอร์ซิตี้เอาใหม่ครับ ฟุกย้ายมาร่วมทีมเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาล สองพันสิบห้า สองพันสิบหก และมีบทบาทสำคัญในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกของทีมในปีเดียวกัน โดยอดีตแบ็กของชาลเก้วัย สามสิบสาม ลงเล่นในทีมไปแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบสาม นัด แต่ด้วยฟอร์มการเล่นของเบนชินเวลที่พุ่ง แต่ด้วยฟอร์มการเล่นของเบนชินเวลที่พุ่งทะยานขึ้นมาทำให้เขาค่อยๆถูกลดบทบาทในทีมลง แต่อย่างไรก็ตามดาวเตะชาวออสเตรียก็ยังได้ลงสนาม สิบสี่ นัดให้กับทีมของเบรนแดน ร็อดเจอร์ในฤดูกาลนี้ อดัม ลาลาน่าจากลิเวอร์พูล ลาลาน่าคือผู้เล่นอีกคนที่ส่อแววว่าจะเป็นนักเตะฟรีเอเย่นในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลและจะจบเส้นทางค้าแข้ง หก ปีในแอนฟิลด์แม้จะประสบปัญหาอาการบาดเจ็บหลายครั้ง แต่กองกลางรายนี้ก็เป็นนักเตะคนสำคัญในทีมของเจอร์เก้นคล็อปนับตั้งแต่ย้ายมาจากเซาท์แฮมป์ตันเมื่อปี สองพันสิบสี่ ฤดูกาลนี้ได้ลงเล่นไป ยี่สิบสอง นัด เป็นที่เชื่อกันว่าดาวเตะวัย สามสิบเอ็ด ปี ได้รับความสนใจจากทีมในพรีเมียร์ลีกจำนวนหนึ่ง รวมถึงเลสเตอร์ซิตี้ก็กำลังจับตามองอยู่ด้วย ดาวิดซิลบาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ ซิลบายืนยันเมื่อเดือนมิถุนายนว่าฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ จะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของเขาที่แมนซิตี้หลังจากอยู่ในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมมาหนึ่งทศวรรษ โดยนับตั้งแต่ย้ายมาจากบาเลนเซียเมื่อปี สองพันสิบ เพลย์เมเกอร์ชาวสเปนก็ได้สถาปนาตัวเองกลายเป็นนักเตะผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งในพรีเมียร์ลีกและมีบทบาทสำคัญในการช่วยให้เรือใบสีฟ้ากลายเป็นหนึ่งในสโมสรชั้นนำแห่งยุโรป เขาลงสนามให้ทีมมากกว่า สี่ร้อย นัด คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก สี่ สมัย เอฟ เอ คัพ สอง สมัย ลีกคัพอีก ห้า สมัย ดาวเตะอเนกประสงค์ชาวบราซิลกลายเป็นผู้เล่นอีกคนที่ได้รับความสนใจจากหลายๆทีมหากไร้สโมสรในช่วงซัมเมอร์ ปกติแล้วเขาถูกใช้งานริมเส้น และยังเป็นผู้เล่นคนสำคัญในทีมเชลซีชุดแรก นอกจากนี้ยังโชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจในหลายๆครั้งให้ทีมของแฟรงค์ลัมพาร์ดในฤดูกาลนี้ โดยทำไปแล้ว เจ็ด ประตูกับ หก แอสซิสต์จากการลงเล่น สามสิบเจ็ด นัด ไรอันเฟเซอร์จากบอร์นมัธ แม้ว่าจะเริ่มต้นในบอร์นมัธได้อย่างค่อนข้างเอื่อย แต่เฟเซอร์ก็สถาปนาตัวเองกลายเป็นหนึ่งในแนวรุกที่โดดเด่นที่สุดในทัพของเอ็ดดี้ฮาว โดยแข้งวัย ยี่สิบหก ลงสนามให้ทีมมาแล้วทั้งหมด สองร้อยแปด นัด และมักสร้างปัญหาให้แนวรับคู่ต่อสู้ด้วยความเร็วและไหวพริบของเขา เปโดจากเชลซี แฟรงค์ลัมพาร์ดมีตัวเลือกให้ใช้งานเยอะในตำแหน่งริมเส้น ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากสำหรับเปโดที่จะได้รับโอกาสในฤดูกาลนี้ โดยอดีตดาวเตะบาร์เซโลนาแทบจะไม่ค่อยถูกใช้งานในพรีเมียร์ลีก เพราะ สิบแปด เกมที่ได้ลงสนาม ส่วนมากจะเป็นในบอลถ้วย อย่างไรก็ตามแน่นอนว่านักเตะที่มีความสามารถแม้จะอายุ สามสิบสอง แต่ก็เป็นตัวเสริมทัพที่ดีในหลายๆทีม คนสุดท้ายโอลิวิเย ชิรู เขาอาจจะไม่ได้ลงสนามบ่อยๆให้กับเชลซีในฤดูกาลนี้ แต่ดาวเตะเลือดน้ำหอมก็เป็นตัวผลิตสกอร์ที่ได้รับการพิสูจน์มาแล้วตลอดระยะเวลาเส้นทางการค้าแข้งอันยาวนานในพรีเมียร์ลีกหลังจากกดไป หนึ่งร้อยห้า ประตูรวมทุกรายการตลอด ห้า ปีครึ่งกับอาร์เซนอล เขาก็มาถล่มประตูอย่างต่อเนื่องที่สแตมฟอร์ดบริดจ์และมีบทบาทสำคัญกับการคว้าแชมป์ยูโรปาลีกของทีมเมื่อฤดูกาลที่แล้ว โดยดาวยิงวัย สามสิบสาม ออกสตาร์ทให้กับสิงห์บลูใน สาม เกมพรีเมียร์ลีกหลังสุดทำไป สอง ประตูในช่วงที่ทีมขาดแทมมี่ อับราฮัม